ตำรวจทางเทศกิจฝ่ายรักษาแล้วก็ทางประชาชนผู้ผู้ค้าถนนไกรศรีวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่พวกเรามาร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยทำความสะอาด ถนนไกรศรีซึ่งทางกรุงเทพมหานครเราได้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้สวยงาม เป็นถนนท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นเส้นที่สองและต่อจากถนน ข้าวสารนะครับ สี่เส้นนะครับ เส้นแรกถนนข้าวสารเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ ถนนไกรศรีดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เรามาทำความสะอาดเรามา ช่วยนะครับช่วยกรุงเทพมหานครให้ ให้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่น่ามาพักผ่อนมาน่ามาเยี่ยมเยือนอีกเส้นหนึ่งนะครับถัดไป อันนี้เราทำประสบความสำเร็จแล้ว วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละมาร่วมมือช่วยกันนะครับเพื่อส่วนรวมของเรานะครับทั้งทั้งที่วัน ช่วงนี้เราเราประสบปัญหาเกี่ยวกับทางโควิดแต่ก็เรายังมาร่วมมือช่วยเหลือกันนะครับขอบคุณทุกท่านเป็น อย่างสูงครับขอบคุณครับ
นั่นแหละทั้งปืนขนาดของเรา
เอา ต้องให้ลืม
ความตั้งใจนะครับ ขอเรียนเชิญ แล้วก็วันนี้ทางภาครัฐและภาคเอกชนเราได้มาร่วมกันพัฒนานะครับพัฒนา เพื่อความ คนที่ว่างอยู่มาดูรถ
นานแล้วเรื่องป้ายสี
ป้ายอะไรต่างๆมา ผู้หญิงมา เอาหนังสือพิมพ์ไปร่วมมือนะครับก็แจ้งนะครับประชาผู้ค้า
ตามให้ได้จริง